สวัสดีครับสวัสดียามแลงๆครับ มีมาล้วงไข่ นี่ครับ นกตัวเมียครับไข่ลูกมีโชคครับ ให้นกมือปืนครับ ส่องเบิ่งแล้วมันขึ้น มีเชื้อทั้งสองใบ นี่เนาะ เดี๋ยวผมจะเขียนนัมเบอร์ไว้ก่อน เขียนนัมเบอร์ไว้เนาะ เขียนนัมเบอร์ก่อนครับ นี่เบอร์หนึ่ง ไข่ลูกที่หนึ่ง นี่เบอร์สอง ชุดนี้เป็นชุดที่สี่แล้วครับ ชุดที่สาม ให้พ่อกับแม่เขาเลี้ยงตายครับบ่ได้ยักโตครับ ชุดที่สี่ครับ ไอ้นกเขาแขกมือปืนฟักครับ นกเขาแขกผมก็ไข่แล้วเนาะเดี๋ยวผมจะเอาไข่ออกมาครับ ไข่มีโชค เพิ่มพุทธไข่ได้หน่วยเดียวเนาะครับนกเขาแขก ครับไข่ได้หน่วยเดียว ดูผมเดียวไข่ไปให้ คู่นี้ฟักไข่นกเขาแขก ไข่นกสวยงาม ไข่เขาแตกไปแล้วเนาะสองใบเฮ็ดแตกแล้วล่อไข่นกเขาแขกมาเห็นฝักเบิ้งครับ ชุดนี้ นกสวยงาม เอาฟัก ผมซองเบิ้งแล้วเนาะไม่มีเชื้อครับ ได้สองชุดแล้วครับไม่มีเชื้อจักชุด เดี๋ยวสิได้ ใส่กรงไหม สำหรับ นกนั้น เรามาอัปเดตนกเชลย ที่ผมผูกขาไว้แล้วเนาะครับนี่ หมื่นเนาะ ครับเชลยที่ผมผูกขาไว้ ตัวนี้เชลยแต้มที่ยี่สิบสามหมกมีโชคเนาะ นกเชลยค่าร่มครับนกตัวนี้ ผูกขาไว้ อี พี ก่อนครับ ประมาณนี้ครับ ส่วนนี้เจ้าหน้าค่า ส่วนนี้ นี่เจ้ามีโชคครับ มันไอ้นั่นส่วนนี้ ตัวนี้คู่อ้างครับ เดี๋ยวสิจดเบิ่งครับมันสิคู่ให้บ่ เดี๋ยวโชคจดเบิ่งครับมีคู่บ่นกคู่อ่างเลยครับตัวนี้ คู่อ่างสองสามคำครับ พ่อฝึกแล้วครับได้อายุแล้วขวบแล้วครับ เอา เบิ่งครับจดคู่บ่ จดห้างเดียวคู่ห้างเดียวกับคู่เนาะ แต่คู่เดียวคู่อยู่ครับ เอาวะ บ่เอาครับ คู่เดียวคู่อยู่ กุกเดียวเสียงหน่อยเนาะ เดี๋ยวใหม่ลงมาเบิ่งตัวตนครับ นี่ครับ ลูกมีโยครับ ตัวไหนครับตัวนี้ศูนย์หนึ่งครับ โอ้ตัวศูนย์สองขันครับ ตัวศูนย์สองครับ ผมถอดขาออกเนาะ อืม สามเดือนแล้วครับ กำลังขึ้น ส่วนตัวนี้ตัวศูนย์หนึ่งครับ อืม นี่ครับขันซุมือครับ บ่รู้ว่าตัวไหนเป็นตัวผู้ตัวแม่เนาะ เดี๋ยวผมจะไปเบิ่งไกลๆครับ นี่นะครับ อืม แยกแล้วครับ ประมาณนี้ครับลูกมีโชคครับ ถือว่าขึ้นเร็วครับ มืดเนาะ ตัวนี้ตัวศูนย์สองผมถอดขาออกแล้ว แต่บ่รู้ว่าตัวใดสิเป็นตัวผู้ตัวเมีย ตัวนี้ตัวศูนย์สองใส่กรงไว้ ตัวศูนย์หนึ่งนี่ขันซุมือครับนี่ แยกบ่ออกเลยครับตัวใดตัวผู้ตัวแม่ครับ เอาครับ คลิปนี้ขอลาไปเท่านี้เนาะมาอัปเดตให้เบิ่งครับคร่าวๆครับ สำหรับไข่บักมีโชคชุดที่สี่ ชุดที่สามมันน่ะเนาะ มันบ่ได้เนาะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ กันมากก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมนะครับไก่นกเขาใหญ่ครับผมขอบคุณครับ